ส่วนผู้มีปัญญาพิจารณาแล้วจะเห็นว่านี่ไม่ไหว นี่ไม่ใช่ทำบุญเลย แต่เรายังเรียกว่าบุญ คือเป็นบุญปลอม บุญที่เหมือนกับน้ำโคลน ที่เอามาอาบกันแล้วมันก็ยังเปื้อนโคลน หรือแม้แต่บุญที่เหมือนกับอาบน้ำหอมอาบแล้วมันก็ยังมีเยื่อแป้งหอมเยื่อน้ำหอมติดอยู่ที่เนื้อที่ตัว หาได้สะอาดแท้จริงไหม ต่อเมื่อทำบุญชนิดที่ว่าล้างด้วยน้ำสะอาด ใช้เครื่องซักฟอกที่ถูกต้องแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วมีร่างกายสะอาดแล้ว จึงจะเรียกว่าบุญเหมือนกับน้ำที่ใสสะอาด เหมือนกับที่ท่านตรัสไว้ว่าธรรมะนี้เหมือนกับ น้ำที่ไม่มีตม ธัมโมระหะโทอกัตถโม ช่วยกันจำไว้ให้ดีๆว่าธรรมะนั้นเหมือนกับน้ำที่ไม่มีตม ธรรมะแท้ๆของพระพุทธเจ้านั้นเหมือนกับน้ำที่ไม่มีโคลนไม่มีตะกอนไม่มีเปลือกตม เมื่อเอามาอาบข้าวมันก็ทำให้ตัวสะอาดได้ อาบชนิดนั้นแหละจึงจะเป็นบุญที่แท้จริง ทำบุญชนิดนั้นเป็นอันเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ละเหยื่อในโลกนี้เสีย แล้วเพ่งหาแต่ความสงบเถิด เดี๋ยวนี้มัวแต่ทำบุญเอาหน้ากันบ้าง ทำบุญหลอกลวงเอาเงินเขาบ้างก็มี อย่างดีที่สุดทำบุญเพื่อจะผูกพันกันไว้ เป็นมิตรกันไว้เอาประโยชน์อย่างนี้กันก็มีอย่างนี้มันยังไม่ใช่บุญอะไร มันเป็นเรื่องลงทุนชนิดหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องทำบุญจริงๆแล้ว มันต้องเป็นเรื่องล้างบาป ต้องเป็นเรื่องบรรเทาเสียถึงความยึดมั่นถือมั่น ดังธรรมภาษิตที่ว่า ทานันจะยุทธันจะสมานมาหุ การให้ทาน กับการรบ นี่เป็นของเสมอกัน การให้ทานกับการรบพุ่ง สงครามเสมอกันอย่างไร การให้ทานนั่นคือการรบกันกับกิเลส รบกันกับ ความยึดมั่นถือมั่น การให้ทานที่แท้จริงนั่นไม่ใช่เพื่อแลกเอาสวรรค์ ไม่ใช่แลกเอาความสวยความรวย การที่ให้ทานที่แท้จริงนั่นเป็นการรบพุ่งกับกิเลส รบกับความเห็นแก่ตัว รบกับความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกู รบให้กิเลสเหล่านั้นพ่ายแพ้ไปนั่นแหละเรียกว่าการให้ทาน ดังนั้นนะท่านจึงกล่าวว่าการให้ทานกับการรบนี้เสมอกันหรือเป็นสิ่งเดียวกัน อย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าจะพูดให้ยืดเยื้อไป ก็จะพูดได้เหมือนกันว่าการให้ทานนั่นก็มีข้าศึก ต้องมีการตระเตรียม ต้องมีการฝึกฝนต้องมีการสะสมอาวุธ สะสมเครื่องปัจจัยในการรบพุ่งแล้วจึงจะไปรบกัน การให้ทานนี่ก็เหมือนกันต้องมีการตระเตรียมที่ถูกต้อง จึงจะเป็นการให้ทานที่ดี เมื่อให้ไปได้เท่าไรมันก็ชนะเท่านั้น เหมือนกับการรบที่ชนะได้เท่าไร ก็คือชนะได้เท่านั้น ถ้าให้ไม่ดีคือรบไม่ดีมันก็เป็นการพ่ายแพ้ คือเป็นการถอยหลังไปเห็นแก่ตัว เป็นการลงทุนชนิดหนึ่งไปดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น คือพวกที่ทำบุญเหมือนกับน้ำโคลน ทำบุญเหมือนกับน้ำแป้งหอม ส่วนผู้ที่ ทำบุญให้ทานเหมือนกับการรบโดยแท้จริงนั่น เหมือนกับพวกที่ทำบุญเหมือนกับน้ำที่สะอาด ที่ชำระชะล้างร่างกายนี้ให้สะอาดได้จริงๆ รวมสรุปความแล้วก็ได้ความว่าบุญนี้มีอยู่สามอย่าง บุญเหมือนกับน้ำโคลนอย่างหนึ่ง บุญเหมือนกับน้ำแป้งหอมนี่อย่างหนึ่ง บุญเหมือนกับน้ำที่ใสสะอาดนี้อย่างหนึ่ง มีความแตกต่างดังที่กล่าวมาแล้วโดยละเอียดนั้น ท่านผู้ใดต้องการบุญชนิดไหน ก็ทำเอาได้ตามใจไม่มีใครว่า ไม่มีใครห้าม ที่กล่าวนี้เป็นการบอกกล่าวให้รู้ว่ามันมีอยู่อย่างไรชนิดไหนเป็นอย่างไร ชนิดไหนควรและไม่ควร